ผลงานของมื้อนี้เด้อพี่น้องเอ้ยยังบ่จบเด้นี่เซียนกับบ่เซียนปลดปลาก็ต่างกัน
ผู้หนึงไม่ได้อยากสั่งหลอดอย่าง
<laughs> โอ้
นี่นะปลาปลาได้ที่นี่
เพิ่นมึงเพิ่น
เอาเอาบ่ออกมันมันบ่น่ะ
อุ้ย
ประมาณว่าล่ะ เอาลงส่งเด้อ
อ่ะสำบายดีพี่น้องปองปายเบิดสุผู้สุคนเด้อมื้อนี้ ช่อง วิถีพาเลาะมื้อนี้พามาเลาะ มาทางเมืองสาละวันเฮาเด้อ ย้ายเขต เอามาหาปลาใหญ่เพิ่นว่า ปลาใหญ่ปลาน้อยมีหลายมีรุ่น เอา ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้องเอ้ยเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ ช่องเฮา
ปลดปลดเอามันห่าวขึ้นรถติดเลยนะ น้ำไปก็ได้ คุณเงือดมือก็ได้
ตัวระดับเดียวกันเนาะปลานี่ปลาถือหม้อง
เออป่ามองมอง
แปดบ่
มองแปด ใส่ยังไงนะ
ปากว่าตัวนี้
แบบปลาครึ่งนะหัวยังกระโตนะ
โอ้มันจะมีแต่ป่านี่
โอ้ยแต่สะอ่อนแต่สะอ่อนโอ้ย คือโพดแท้ <laughs> มีแต่เอาแขน ฮะ
อืม
<laughs>
เราตักเหนียวจะให้ใส่
มันจะคือโรดมองไง
แล้วมันใส่
บ่ไล่ก่อนบ่ บ่เข้าจกทางเมืองก่อนบ่ให้
ก็แห้งดีแล้ว
ไปติว่าซั่น
เออเดี๋ยวก็ลงไว้เหมือนกัน
เออก็ลงนำกัน
เดี๋ยว
เออนี่จึงเป็นตัวใหญ่มัน
แหละ ใช่
นี่ คือกันนะป่า
ก็ลงไล่นำกันแหละไล่มันออกแล้วมันตำหม้อง
กลางบ่หลายที่ปาน
พี่แหเฮานี่สิบ่
นะ
แหเฮามันสิตึกบ่ได้ติจังซั้น
อืม
ละแล้ว
โอ้ยพู้น
อ่ายังหมุนอยู่รวมพุ่น
ตัวใหญ่เห็นบ่หลอด
นักเนาะ คือปลาปากเนาะคือป่าเนาะ
เซียนกับบ่เซียนปลดปลาก็ต่างกัน
ตามนะ
ผู้หนึงไม่ได้อยากสั่งหลอดอย่างเดียว
<laughs> อีหลีหั้นแหละ
ได้ได้บ่เบิ่งว่าขนาดใหญ่ขนาดน้อยเนาะ
อืม
เนี่ยของเมือกดุบหลอดดุบหลอดเด้เพิ่น ของเป็นไงดอก
อืม
แล้วบ่พันมาอยู่นะตัวนี้ ตรงนี้ขนาดมันเกินมองเลย หัวมันสอด แต่เบิ่ง
บ้านเฮาไปตึกได้ซ้ำนี่ก็โอ้ยสั่นโทษๆเลยตัวเดียว
โอ้
สองตัวสองตัวเดี๋ยวก็เมียอีก
แม่ปลาปากน้อยนี่ก็ยังพอแห้งน่ะ
โอ้ยเดี๋ยวเห็นปลานี่
ได้สองตัว เมียก็หอมแก้มหมดคืนนะ
จะไปเห็นตัวนี้น้องตัวน้องหม้อหันเอาตะกี้ฮะ
เออ โอ้ยตัวนี้ได้คักเว้ย
น้องมันฮะ คันเราเอาขึ้นแค่นี้
ลงในน้ำกันเบิดซีนะคือลงสองคนมหันลงแล้วอย่ามันสวบ
โอ้ยมันมันเขะ
อีนี่แล้ว
บอกพี่นึก
เอ้า
มันมันเขะไม่ใช่ว่าจะได้
เอาว่าป้าตัว สิบกิโลสามโลก็หารไหน
ใช่ว่าได้จูบซาเด้อจ้ะ
ตัวนั้นแหละน้องต้องโดดนะ
โอ้ยังบ่เบิดเด้อโอ้ย ตาสะอ่อน
แล้วก็เราก็เป็นสิคืนบ่เนี่ย
มันเขาเองมันนะ เขาเองน้ำมันก็ลงกลาง กลางนั่นน่ะได้คะแนนเขาเนี่ยจะว่าสิเอาอยู่นี่
ย่อมึงเสียง
ใส่เจ้าไร
ย่อข้างนั้น
จะขาวตี
พอยังคืนว่าหยาดมันบดถือครับเพราะว่า
ย่อหัว ไป
หม้อมันแข็งหลาย
รับจักโลเอาเบิ่งเจ้ากาเบิ่ง
ประมาณเศร้าโลนะพี่น้องเลย
โอ้โห บาทเดียว
นี่ละ
บาทเดียวเศร้าโลเพิ่ง
นี่ คือก็ว่านี่ละช้าคอยพี่น้องเอ้ยอยู่อยู่ไฮหน้า
หอดอยู่ดอกเศร้าโล
คันอยู่น้องแค่บ้านให้คักแน่นอนน้ำคลองบนบนบน
โอ้ย
มันมันตัวนี้ว่าคน เนี่ยได้เหรอ
เอาขึ้นเลยบ่
ผมเบอร์
เอา จับจับไปก่อนจับไปก่อน
เบิดเลย เบิดเลย
จับตัวอยู่
จัดไงอู
ปลดปลดตัวนี้ก่อ้น
รถบ่
ระวังระวัง
ปลดปลด
ระวังระวังเอาพดพดเอา
โอ้ยตัวนั้น
ตัวนี้มันแท่งได้
โอ้เรือขึ้นเบิด
พดพดพด
บ่อยู่
จับที่
อย่าให้มันเบียดที่ล่ะ
บ่มีคนเออที่
เอาคือมันเบียดนะ
บ่ปลาคันเออจะให้เจ็บ
มวยปากวะ
เออให้เจ็บโอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเผาฟ้าที่มึง
อะไร
คักหรอ
โอ้ยคือโหดกันแต่
โอ้ ปวดไปปวดด้วยจ้า ร่วมท่าไปค่อยไหวพิษใส่ เรียกตัวนั้นไปจะได้ตัวพิษ
เสาอะไร โอ้โหสะโพกมัน
เสามีดุนแล้วเสามีดุน
เสา
คือนี่ไงเป็นเจ้า
มาแล้ว
เสา
ยกตัวนี้ก่อน
บาทเดียวสามตัวพี่น้องเอ้ย
อืม
บอกนั่นนี่ ให้ลงซอยอยู่วัน
มามามา
ยกแล้วเมื่อสิ
เอานี่นี่นะน้ำมือ
นี่ตีนของตัวนึง ก่อนบนก็ไม่ให้ตัว
เออ
แค่มาเอาที่ไหน
นี่เลย
เหือมาเหือมา
นี่ตีนนี่
เหือมา
จับเออเหยียบไปแล้ววะ
ของไงของไง
เออยามเบี้ยวคู่อ่อนเฮ้ย
ของไง
จับให้มันไหลเตอโต้พูดโต้แล้วก็ตั้งเอาขึ้น
โอ้ย
โอเค
เส้นหรืออะไร
จับหัวไปละ
พอแล้ว
เฮ้ยเจ้าไหน
หัวไปแล้ว
มันบ่ต้องได้จับหัวมันนี่
เออ
เอาแน่นี่นี่นี่ นี่เด้นี่เด้นี่เด้ นั่นนั่นนั่น
โอ้ยขาเฮน่ะว้าวมันกระตา
อ๋อนี่นี่นี่
เหยียบไปบ่
นี่นะยุกเสานี่ นี่แล้วว่าเอิกเลยเอาเข้ามาจะได้คะแนน
เฮ้ย
นี่เด้นี่เด้นี่ นี่นี่เด้ โอ้ของไงชัดชัด
มันของใหญ่ล่ะเอาตัวมันเป็นอันนั้นนะตี
ทางทางนี้อะไรที่อยู่นี่ของไงของไง หกเต่า
เออ
มันทุบหัวจะสิมันเรียบร้อยแล้วนะ
เรียบร้อยแน่บัดเฮาสิจับอยู่หนามยามมันดี
ก็เอาขึ้นเทิงตี
ป้าป้า
ไอ้เบิ่งเบิ่ง ย่างย่างอยู่ นี่นี่อยู่นี่สองตัวนี่ นี่นี่ เอาขึ้นเอาขึ้นเลยเอาขึ้นวัดเฮียจะได้
เอาขึ้นมาขึ้นมา
นี่นะยังยังอยู่นี่สองตัว
กด
เออ
มันสิกดไหลเข้ามากดอยู่หลุม
เออขึ้นไล่เอาขึ้นกันก่อน ขึ้นจังได๋มันบ่ขึ้น
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
โอ้ยไม่จะเอาโทรอ่างคนได้มาบอก
จึงสั่น
โอ้สุดยอดสุดยอด เขาจับไปแล้วนะตัวนี้ นี่จะเอาตัวนั้นขึ้น
ใส่สายใส่สไลด์มา
โอ้ยเฮ็ดอีกอ่ะ โอ้ยบ่ย่างดอกมือ ขึ้นแล้ว เอ้ยอยู่ได้แหละ
ย่างคือเก่าแล้ว
นั่นไหมล่ะ โอ้
อ้าวคุณพี่
อันนี้อยู่ในเฮียนี่
เบิ้งเบิ้งขอจะเอาอันนี้ออกก่อนกระซังออกก่อน
อย่าพาอย่าพา มันเกี่ยวมันเกี่ยวเอออะไรโอ้เดี๋ยวมันเหียดถอย
โอ้ได้ได้มัน
มันสู้ได้สึกก็เออ
ของยังกับพี่ลึกดอกพวกเจ้าเนี่ยก็ได้
ขึ้นหัว บ่ได้ยานมันเบียด เออ
ไปแล้ว
ไปได้ป่ะ
ไปแล้ว ไปแล้ว
โอ้แฮเฝ้าข้างใน
ไปแล้ว
ใช่คือจริงใหญ่เป็นทำไม
อุ
เออ้
ย
เสร็จไปแล้วนึง
นี่คือมือ
นี่อยู่ตีนนี่
สัตว์ไง
สัตว์ใหญ่
สัตว์ใหญ่อยู่ตีนสิ
จับใหญ่เฮ็ดจะได้
เอาอันนั้นติ
มาพี่พี่มองมันคืออ่าง แซงโอ้
นี่
โอ
เอาอันนั้นเอา
้
นี่
จ้อมขึ้น
นี่นี่นี่
เอาเอาจ้อมขึ้นในตะแทงน่ะ
นี่เสียจังได
เอออันนั้นก่อนเอาจ้อมแล้วก็ต้อมขึ้นมาเดียว
เสียตีเดี๋ยวนี้นี่
เออเอาจ้อม
ใครเอาจอบมา
นี่เสือก เอาเบิ่งหัวร้อนนี่
น้ำปล่อยก็ตัวหนึ่ง
แน่
เสือกนี่ ฮะ เสือกเสือกนี่ อยึดตีนเหรอ
เออใหญ่นะตึง
อันนี้มันแท่งคนโอ้ น้อยน้อย เอาเหือมาเหือมา
ผลงานของมื้อนี้เด้อพี่น้องเอ้ยยังบ่จบเลยนี่ ยัง ยังมองใหญ่ตาเศร้าหาเส้นบัดนี้สิได้ตัวใหญ่สิดุนได้ตัวใหญ่อยู่บ่บัด ลงมองไว้ล่ะยังแต่ ยังแต่กู ตาเศร้าหาเส้น นะครับ
โอ้ยคนนำบ่ทัน
เศร้าโล
มาขึ้นมาขึ้นมาที่มาอะไรป่าไปสิลงอะไรป่า
ก็สิบ่ลงข้างนั้นบ่ ข้อยสิลงข้อยสิเกี่ยวไปข้างนั้น
ร้อยไปนี่หันไหนมันอยู่ใน
นี่ทายเอาว่าเรากินนี่เต้
เออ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 
นี่นี่นี่ยายใส่นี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 ่
เซฟเซฟเซฟ
นี่
ใส่แก้ววาซาบิเบิ่ง
นี่อะไรปลาปลากันที่เนี่ย
อุ้ย
แซ่บแซ่บ เล่าบ่งผ่ากิน
เอาจองไว้ถามไหม
เล่าบ่งผ่ากิน เจอกระเบาน้อยผ่าสวม
สุดยอดสุดยอด
เข้ากันปัญญามา
เจ้าจองเจ้า
แสบทุกขอบป่าจะเรื่องพอเรื่องแม่อีแม่เฮ้ยพี่น้องทั้งเมียมาเบื่อไหน มันแสบแฮะ แสบทั้งว่ายันเทวดามากินน้ำเนี่ย
เจียวหวานก็แซ่บๆเนาะเจียวอันนี้เจียวมะขามเปียก
กระปุ่น
เฮ้ย
ย่าง
จะแค่แน่หรอ
ไม่แล้วเป็นหยังว่าเจ้าไข่แน่ล่ะบ่
แล้วมันยินเบียร์
ยินเบียร์มั้ง
เออจะมีแน่นะบ่
เบียร์แล้ววันแล้วปีกป่าเว้ยมีคนคุ้มแท้ปีกป่า
อืมนะบ่ดอก
นักได้เว้ยตัวนี้
จันน้อยใส่คำใหญ่อีกในบาทนึง
เออ
พันคำใหญ่อีกในบาทนึง
เอาตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ จวดได้พี่น้องเด้อ
เบิ่งเพิ่นเบิ่งเพิ่นอุ้ย
ได้แต่จอ
คำปมๆให้เบิ่ง วิธีกินปลาดิบมันต้องเอาคำใหญ่ๆใส่วาซาบิหลาย
มีมันจะมีหัวเนี่ย
เออเห็นคือเขาเนาะ
วาซาบิหัว
ๆบ่แห้งปวดบ่มีวาซาบิ
แห้งหรอบัตรบีมันแห้ง
สองสอง
โอ้ คำมันใหญ่ๆพี่น้องเนาะโอ้เป็นจะแสบน้ำเพิ่นเนาะ
อีสานภาคตัว
อืม
เบาไรฟาดสวมเด้อนี่เนาะ
อุ้ยคำมันใหญ่ๆพี่น้องก็โอ้
สุดยอด
ครับ
บ่ได้
อย่าออกการเลยครับ
คักคักคัก
ตาแตก โอ้ครับครับครับแซ่บแซ่บ
หนาเนาะ
มันมีหาก็สี่ได้
เดียวนี่ก็มีหลายแบบเนาะ
บนไดบนไดผ้าสวม
แล้วพ่อ แล้วพ่อมดโดสมัครอยู่กลางกับทุกคอนมันหนวด
สุดยอดสุดยอด
ห้องบ่ออกเบิดบ่ตาน แล้วแล้วเราห้องมัน มันก็มาเราก็ห้อง จะมาว่าล่ะ
กินเดียวมันใหญ่นะ
เบิดเบิดจังว่ากัน
ได้เบียร์แล้ว
ตามมาผ่านให้
เดียวใหม่ดอก
สุดยอดสุดยอด
ตอนทำยืนไหนมาสอง มันบ่ได้ตกนี่
จะแล้วบ่
แก่ข้าวกันเด้อแก่ข้าวกันพี่น้องบ้านนึง
โซโลโก้นี่โซโลโก้นี่
โซโลโกสวรรค์นี่กับข้าวมันคงเด้อ